สวัสดีครับ ผมนักสืบ MaewError วันนี้ผมจะมาเปิดแฟ้มคดีไทย สุดสะเทือนใจเกี่ยวกับสังคม ที่ทีมงานเพิ่งปิดจ็อบไปได้ไม่นาน นั่นคือคดีเซ็กส์คอนเทนต์นรก ที่มีเหยื่อเป็นเด็กชายวัยเพียง สิบ ขวบ เริ่มต้นจากที่เราได้รับแจ้งเบาะแสกลุ่มลับในแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่มีการเผยแพร่คลิปอนาจารเด็ก เมื่อสืบสวนลงลึก เราก็ต้องตกตะลึง เพราะคลิปเหล่านั้นเป็นภาพของพ่อแม่ที่ร่วมเพศกับลูกชายตัวเอง หลักฐานกว่า สองร้อยยี่สิบ คลิป บ่งชี้ถึงการกระทำที่ผิดมนุษย์ ต่อมาเราเริ่มแกะรอยจากกลุ่มลับ พบว่ามีการเก็บค่าสมาชิกเพื่อเข้าชมคลิป ทีมงานของเราไม่รอช้า บุกทลายรัง จับกุมตัวพ่อแม่ใจซ้ำได้ในที่สุด พร้อมช่วยเหลือเหยื่อตัวน้อยออกมาจากขุมนรก แต่คดียังไม่จบแค่นั้น เราขยายผลการสืบสวน ตามล่าตัวผู้ที่ซื้อคลิปไปเผยแพร่ต่อ จนกระทั่งจับกุม นายธรรมสอน ผู้ที่ซื้อคลิปจาก นายทศพรในราคา หนึ่งพัน บาท แล้วนำไปปล่อยในกลุ่มลับของตัวเอง โดยสวมรอยเป็นแม่แอน หลอกลวงสมาชิก นายทศพรก็ไม่ใช่ย่อย เขาสารภาพว่าซื้อคลิปมาจากกลุ่มลับของพ่อแม่เด็ก แล้วนำมาขายต่อเป็นทอดๆ ส่วนแม่ของเด็กก็ยอมรับว่า ผันตัวมาเป็น content creator สาย dark เพราะไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง แต่ที่น่าตกใจคือพ่อของเด็กกลับปฏิเสธ อ้างว่าถ่ายคลิปไว้ดูเล่นเป็นความชอบส่วนตัวเท่านั้น แต่เราไม่เชื่อเด็ดขาด เพราะเส้นทางการเงินของเขามันฟ้อง คดีนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมืดมิดในจิตใจมนุษย์ และภัยร้ายที่แฝงตัวอยู่ในโลกออนไลน์ แต่ที่น่าแปลกใจอยู่ตรงที่ทำไมคนถึงรู้เรื่องมากขนาดนี้ แล้วถึงเพิ่งมาแจ้งให้ทางตำรวจทราบ